สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา อยู่กับโกกันเออ แล้วทำไมเราต้องเพิ่งแล้วทำไมเราต้อง มาแล้วทำไมเราต้องเพิ่งมาเก็บตอนนี้วะ เออนั่นเป็นว่า อ๋อช่วงนี้เราจะทำคลิปน้อยลง เพราะว่า เราขี้เกียจ วันนี้ก็จะมาอยู่รออัปเดต กันนะครับ ส่วนผมก็ดูเก้งกัง แล้ววันนี้เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟวีนะครับเพราะว่า เพราะเราไม่ค่อยอยากเข้าเซิร์ฟวี อ๋อแถมเราต้องทำน้ำผึ้งกัน อึอึอ้าว อือ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปน้ำผึ้ง อืม นี่ เราใส่แบบนี้เราน้ำผึ้ง โอ้ ว้าว ผึ้งเรนโบว์ สีนี่นั่น เฮ้อ เออเราก็แค่นั่งรอ จนกว่าน้ำผึ้งจะออกมาให้เรา วันนี้เราจะทำคลิปหลายคลิปและช่องรองก็จะได้ทำคลิปแล้วนะ ครับ ไม่ไม่ใช่ช่องรองเรียกว่า ไม่ใช่ช่องรองแต่เป็นช่องของอีกคนนะครับ ก็จะทำคลิปแล้ว อืมแต่ก็ยังช่องของเดีย อ๋อวันนี้เราจะมีคลิปฟาร์มเกมล็อกฟุต เลอผมว่าเสียงถูกใช่ไหม เพราะว่าเราขี้เกียจ ผมพยายามจะหาแหวนนานอนแต่ก็ยังหาไม่เจอดี แล้วทำไมมาคุยกันเนี่ยแล้วทำไมเราคุยแล้วทำไมผมต้องมาคุยต่อแบบนี้ในกูการ์เด้น มันดูไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราจะคุยกูการ์เด้น ถึงมันจะไม่มีอะไรมากเลยก็ตาม เพราะวันนี้เราจะมาอยู่แค่เขาดาวอัปเดต โอเคถ้าเสียงผมเบา ผมจะเพิ่มเสียงให้ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ อ๋อเห็นช่วงนี้ผมจะเพิ่มการตัดต่อคลิปเข้ามา เพราะว่าผมคิดว่าคลิปผมมันดูไม่ค่อยดีผมจะเพิ่มการตัดต่อ นี่นั่น เพื่อการให้คลิปผมดูดีขึ้น เราจะเราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับ เราจะพัฒนาไปด้วยกัน นับคนดู เราจะมีอยู่น้อยนิดก็ตาม อ๋อช่องรองผมอย่าลืมฝากไปติดตามด้วย ก็ชื่อเดิมแต่ผมไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อผมคิดว่าจะเปลี่ยนชื่อนะเพราะว่าชื่อมันดูปกติ อ๋อคือผมเป็นคนพูดมากเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยพูด มันก็ดูน่าเบื่อ แล้วต้องให้คลิปมีการ entertain ซึ่งเราไม่รู้จะทำยังไงดี เขาก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็อย่างหนึ่งครับคุณดู วันนี้ เราจะลงสามคลิปให้ได้ แต่นับแต่นับแต่เราจะพุ้ยเราจะนับช่องรองด้วยเพราะเราจะได้คลิปเยอะๆช่องหลักช่องรองช่องรองจะเป็นเน้นการเล่าเรื่อง ช่องหลักจะเน้นเล่นเกม โอเคนะครับ และเกมผมจะเล่นผมก็จะแอบดักฟาร์มไว้ก่อน ชื่อมันน่าเบื่อเพราะฉะนั้นผมจะหารหัสที่ยังไม่ฟาร์มแล้วก็ไป นั่งฟาร์มใหม่ แต่ผมก็ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นก็จะทำช่วงที่ผมว่างๆและจ่ายคลิปให้คนดูดู โอเคนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนี่ ถั่ว แล้วก็รอต่อไป เฮ้ยแล้วความเขาดาวเจ็ดตรงนี้จริงๆ กลับมาบ้าน แล้วดูว่าเดี๋ยวจะ นี่คือศาลเจ้าเรากราบไหว้ นี่คือไข่ผมจะเปิด ผมจะวางไข่เพิ่ม เออ อาย นี่ เออแหลก รับ จานจะตกจานจะตก เมื่อกี้คิดไปไม่มีอะไรครับ โอ้ยเราจะพัฒนาจนการไปทำช่อง TikTok เพิ่มด้วยเราไปทำใน TikTok นะครับ แต่สไตล์คลิปก็จะเปลี่ยนไป สไตล์คลิป TikTok มันจะไม่ใช่สไตล์เล่นเกมหรือไม่ใช่เป็นสไตล์เล่นเกมเดิม อ่า แค่มีอะไรวะเนี่ย พอดีเครื่องมันแหลกเลยนะครับเพราะมีคนออกเข้าเซิร์ฟโอ้ ใครออกเข้าเซิร์ฟ ไม่สนใจนะครับ ผมก็นั่งลงมาเลยซีซี แล้วก็จะมาดูกัน ไม่เป็นไรครับ ว้าวเขาพิมพ์เร็วรู้ ผมก็อ่านไม่ออกกัน เออเชื่อ เอฟ ไม่กินแล้ว อ๋อไม่มีแล้วครับ อืม อืม อืมกูก็ได้ ก็จะมีนั่นเราอยากไลฟ์ได้นะครับแต่ มันยังไม่พอ แม้คนติดตามยังไม่พอครับ เราก็เลยจะไม่สามารถไลฟ์ได้ อ่า แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ไลฟ์นะครับ อ่าผมจะเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยน skin ตอนทำเอ่อคลิปด้วยครับ จะเป็น skin Roblox ครับ แล้วก็ตอนเดี๋ยวชีจะเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่ง มันจะตอนฟาร์มกับตอน เอ่ออัดคลิปครับคือผมไม่ค่อยรู้ ซึ่ง ผมจะทำให้มันดูดีสุด เพราะว่าคลิปเราจะต้องก้าวหน้า ตื่นใส่ละ โอเคโอเค เข้าเรื่อง วันพรุ่งนี้เราจะ ทำคลิป ไม่พรุ่งนี้เราจะ ไปฟาร์มเกม Blox Fruits หาของ คอ Blox Fruits เอ่ออัปเดตนานแล้วครับแต่ ผมก็เข้าไปเล่นอยู่แต่ก็ไม่ค่อยแต่ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิป Blox Fruits เพราะว่า ก็ ผมไม่ค่อยอยากลงแล้วก็มีหลายเจ้าลงแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะน่าเบื่อ ถ้าผมลง โอเคนะครับ คลิปของช่องฉันเป็นคลิปการเล่าเรื่อง แล้วก็จะพูดช่อง ถึงเราจะขี้เกียจ มากก็ตาม แต่ ก็เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่อัปเดตให้นะครับ ไม่มันจะตัดผมจะหยุดการอัดวิดีโอไปตอนที่ใกล้นั้นนะครับ สัก สองชั่วโมงเป๊ะเดี๋ยวผมจะตัด หรือตอนผมจะไปซื้อเลสซีส โอเคงั้นก็ ตัด โอเค ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหม โอเคเราก็จะมาอัดคลิปกันต่อ เออแหลก แหลกอะไรอ่ะเนี่ย เราจะงดการใช้คำหยาบ เดี๋ยวโดนอีก ไม่โดนหรอก โอเค อยากได้นะ <coughs> ขอ ตอนนี้ผมกำลัง รอการอัปเดตแล้วก็รอซื้อซีกแต่ซีกซีกซีก ผมเนี่ย จากการที่ผมได้ออกไปท่องอยู่สักผมไม่จากการผมได้ไปทดลองหลายอย่าง ผมได้ทดลองต้นที่ราคาแพงมาก มันก็ไม่ค่อยแพงอะไรหรอกแต่ผมก็คิดว่าราคามันดี ดีดีมากในอัปเดตนี้ แล้วเขามันก็ออกเยอะด้วย เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู แต่เราจะเอาหนักสูงๆนะครับ เพราะว่าเราน้ำหนักต่ำราคาถูก นี่สามกิโล สามกิโลครับ ดูราคาดูราคา แบบวิจิตรเลยสามกิโลราคา ห้าหมื่น มันไม่ใช่ราคาตามปกติมันนะ ผมขอเพื่อนให้มาด้วยครับ อย่าบอกใครนะครับ อันนี้เป็นของผมแบบ ผมขอเพื่อนมากเลยครับ แบบผมขอแทบตาย เพื่อนก็ให้มาครับ ไม่ไม่ขอแล้ว มันอยู่ที่เขาขอไม่ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ก็จะเป็นอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ก็จะเป็น ผมว่าน่าจะอันนี้ อันนี้ติดน้ำครับ อันนี้ไม่ติดน้ำราคาก็คือ โดยรวมราคาก็ถือว่าดีครับ แต่นี่คือราคาแต่นี่คืออันนะครับ ติดบับน้ำผึ้งนะครับ กับบักน้ำ สองแสน นี่นั่น เอ เอ ผมจะได้เป็นต้นอย่างนี้นะ น่าจะเผื่อขายไปแล้ว ไว้เก็บของจากหลังสวนให้ดู เออ คือตอนนี้ผมกำลังนั่งหาว่าอะไรราคาแพงเท่า Candy Blossom แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้ดี มีแค่ราคาใกล้เคียงแต่ราคาก็ยังไม่เท่าดีครับ เพราะผมก็จะนั่งตอนผมกำลังนั่งคิด แล้วก็ผมก็จะลองเอา buff แต่ละ buff มาใส่ดูว่า buff ไหนจะสามารถราคาเท่า Candy Blossom ได้ ซึ่งมันก็ดู ปัญญาอ่อน แต่ผมแค่แต่ผมแค่นั่งทำเล่นๆผม ผมจะไม่ต้องติดต้นผมจะไม่ต้องติดต้นนี้ตลอดเวลา เพื่อการไม่ค่อยไม่มีผล โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปาจับปูปาตุปาดุปาดุจุจุจุ ปาดุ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  ปาดุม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  ปาดุม ปาดุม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 ดุมดุม ปะดุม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  ดุมดุมดุม ปะดุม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  ปะดุม อันนี้เก็บไว้ครับผมจะต้องใช้ในการทำเคส อันนี้เก็บไว้ผมจะใช้ในการทำเคส อันนี้ใส่ใส่ได้เลยใส่เลย ยาวไป แล้วก็รอเวลา โอเค อ่ะ อ๋ออ๋อโอ้ยเจ็บ เออโอ้ย เมื่อกี้ผมเผลอเอาโทรศัพท์หล่นใส่ตัวเอง โคตรเจ็บเลย เจ็บชิบหายหยอกๆนะครับ เรางดการพูดคำหยาบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยพูดคำหยาบ อ่าประจุประจุ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงที่เขาสามารถซื้อซีได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมา โอเคนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมลองฝึกเล่าเรื่อง ตอนที่ผมปิดไป ตอนที่ผมปิดเออ การที่ไปผมต้องไปนั่งเก็บนู่นนั่น แล้วก็นั่งเล่าเรื่อง เพื่อการให้ตัวเองพร้อมสำหรับของสำหรับคลิป ในช่องหนึ่ง ผมจะต้องรอ อ๋อ อืมอ๋อ เห็นไหมครับบอกแล้วมันจะตรงเป๊ะๆกันพอดี เดี๋ยวนะครับ ผมจะซื้อแพ็คอันนี้ เออไหนนะนี่ นี่ อืมยำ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  อัพจับจับอาจุปนาอาจุปนา อ๋อแล้วก็ผิด ครับ เออ เออ โอเคตัดต่อ